อาย
ดูดูดูมี ผัก กุ้ยช่ายนะครับ
ค่ะ
ผักสะเดา มะกอก ชะอม ผักกาด ขาวแล้วก็ใบยอนะครับมาดูผัก local นะครับ ดูนี่มีผงชูรส ผักผักชายา อันนี้เรียกว่าผัก ผักอะไรเงี้ยลืมแล้ว
ยอดมะระค่ะ
ยอดมะระยอดมะระ ตำลึงนะครับ ผักบุ้งมีทั้งผักบุ้งจีนและผักบุ้งไทย ผักน้ากวางตุ้ง นะครับ โอ้มียอดบวบนี่ครับ ผักหลายชนิดน่าซื้อมากนะครับ เป็น local product นะครับ เป็นผักสวน ผักหลายชนิดเลยดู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  ที่สำคัญมีฟักทองแล้วก็หัวปลี มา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 ซื้อผักกัน ครับ วันนี้ที่แดนบ้านทุ่งนะครับ จะพาไปชมทุ่งนะครับ จะพาไป ชมบริเวณรอบๆว่า มีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ นั่นก็คือ ร้านส้มตำนะครับ แล้วก็ร้านขายผักนะครับ มีผักหลายชนิดเลยนะครับ มีผักหลายเลยชนิดเลยครับ บรรยากาศชายทุ่งชายทุ่งเห็นไหมครับ บรรยากาศร้านผักนะครับ
น้ำมันหอยไปต้มจิ้มก็ได้ค่ะ อร่อยนะคะ ที่ผักโขมที่ว่า อ่าเพิ่มพลังมันมีอะไรนะ มันมีอะไรนะ มันกินดีค่ะผักโขมมากไม่มีหัว ผักโขมนะคะนั่นแหละค่ะ
ผักป๊อปอายโอลีฟ